แย่แล้วครับทุกคน ขณะที่ผมกำลังหลับอยู่ อยู่ๆตื่นขึ้นมาก็อยู่ในโลกของ Minecraft ฮะ นี่เราถูกลักพาตัวไป แต่ไม่เป็นไร ผมจะเอาชีวิตรอดให้ได้ ไปกันเลย เริ่มมาผมก็พุ่งเข้าหาต้นไม้ ใช้หมัดทุบอย่างบ้าคลั่ง และทำการ craft ขวานที่ขุดแร่ ดาบ ตอนนี้ผมต้องการไม้จำนวนมาก เพื่อเตรียมทำวัตถุดิบ ใช้จอบในการขุดแร่ แต่อย่าลืม torch ล่ะ หลังจากตัดต้นไม้ไปสักพัก ผมก็เจอรังผึ้ง ทุบทิ้งเลยนี่แน่ ไม่นาน ผึ้งผู้พิทักษ์ก็ออกมาเปิดโหมด berserk มา PVP กับผม ผมก็เลยใช้ดาบ ทุบหน้าแลกกันไป ไม่นาน รู้สึกว่าต้องมีอะไรตุนไว้ เผื่อหิว ก็เลยเหลือบไปเห็น เจ้าหมูน้อย อย่ามองผมด้วยสายตาแบบนั้น จากตอนนี้ความหิวของผมกำลังกลืนกิน หลังจากตุนเสบียงได้แล้ว ผมก็เจอแกะดำเห็นมันแล้วอยากทำเตียงนุ่มๆ หลังจากนั้นผมก็เลยไปภูเขา stone block เพื่อทำการขุดเก็บเชื้อเพลิง ไว้ใช้ในการเผาเหล็กและทำ torch บังเอิญ เจอแกะ2ตัว ผมก็เลยกระหน่ำฟาดไม่ยั้ง แต่ขาดอีกตัวหนึ่งทำเตียงไม่ได้ เศร้าเลย ท้องฟ้าเริ่มกลางคืน เตียงก็ไม่มี ทางที่ดีที่สุดก็คือขุดเข้าไป แบบตัวตุ่น ผมตั้งปณิธานไว้แล้วว่า ถ้าไม่ diamond ทั้งตัว ผมจะไม่ยอมกลับขึ้นไปข้างบนเด็ดขาด ผมในตอนนี้ขุดแร่แบบบ้าคลั่ง แต่ก็ไม่เจอ diamond สักอันเลย แต่ไม่เป็นไร ได้เหล็กมาแทนที่ ทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงปุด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 นะนั่นมันเสียงของลาวา แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างแปลกๆ มันต้องมี item ซ่อนไว้แน่ สัญชาตญาณของนักผจญภัยทำงาน ผมก็เลยกลับไปเผาเหล็กต่อ ตอนนี้ผมกลับมาพร้อมกับชุดเหล็กทั้งตัว ดาบเหล็ก โล่ไม้ พร้อมลุยศัตรูตัวแรกที่โผล่ออกมาไม่ใช่ซอมบี้ แต่ว่าเป็น creeper ต่อด้วย skeleton archer แบบไม่หยุดพัก ผมผสมใช้ดาบกับโล่แบบ combo ตอนนี้ต้องปิดทางไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวมันต้องมาเป็นขโยงแน่ ผมเห็นทางลาวาด้านหน้า ก็เลยกำลังจะเดินไปสำรวจ แต่ทว่ามันมีรูตรงมุมอับสายตา ผมก็เลยร่วงไปเจอลาวาแบบเต็มๆ รู้สึกอุ่นๆ ในสมองของผมในตอนนี้ก็คือ
Det här eventen och spelar lite Dota och pushar på och smeker. Men motståndet vill.